ใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง ลองดูรีวิวนี้ครับ รีวิวนี้อาจจะแปลกๆสักหน่อย เพราะว่าเป็นรีวิวของคุณยุวดี แต่รูป before after เป็นแฟนของคุณยุวดี ก็คือคุณยุวดีนะครับมีปัญหาผมร่วง แล้วก็ผมบาง หนังศีรษะมัน หลังจากใช้ฮาวิล่าไปแล้ว ปรากฏว่าผลลัพธ์ก็คือผมหนานะครับ แล้วก็เลยเอาไปให้แฟนใช้ ปรากฏว่าแฟนใช้ตามรูปนี่คือ 1 เดือน อันนี้คือคุณยุวดีเป็นคนบอกนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนบอกนะครับ 1 เดือนเนี่ยผมรู้ว่าฟังดูเนี่ยมันอาจจะดูเวอร์แล้วว่า overclaim แต่ว่าต้องบอกเลยครับว่าถ้าผมรู้ว่ามัน overclaim ผมก็คงจะบอกว่าอันนี้คือผลลัพธ์ประมาณ 3 เดือน แต่ไม่นะครับ ผมก็ขอพูดความจริงว่าคุณยุวดีบอกว่ารูปนี้คือรูปผลลัพธ์จากการใช้ฮาวิล่าแค่ 1 เดือน ก็คือใช้ 2 ตัวนี้ครับแชมพูกับ hair tonic ถ้าใครที่มีปัญหาผมร่วงแต่ยังไม่บางนะครับใช้แชมพูตัวเดียวก็พอทั้งลดร่วงเพิ่มผมใหม่อยู่แล้วนะครับใช้ได้นาน 2-3 เดือน ส่วนใครที่ผมบางแล้วให้ใช้คู่กันกับ hair tonic ตัวนี้ครับใช้ได้ 1-2 เดือน ดังนั้นใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะแล้วมันไม่ได้ผลนะครับลองฮาวิล่าเป็นตัวสุดท้ายดูเชื่อผมนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังเหมือนกับตัวอื่นๆ ที่เคยใช้มาแน่นอนสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเส้นผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะครับ